โอเค ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกเนี่ย ประมาณสองทุ่มไม่ก็สามทุ่ม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ พูดคุยกันนะครับทำคลิปพูดคุยกันว่า ผมเนี่ยกลับมาชุมแสงก็เพราะว่าอะไรนะครับ กลับมาฝึกงานที่เซเว่นนั่นเองนะครับ แล้วการทำงานเซเว่นเนี่ย คนที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ เราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนที่ทำมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่ เนาะนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาพูดคุยกัน ถ้าฝนไม่ตก นะครับ ถ้าฝนตกก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าวันอื่น นะครับ โอเค รู้สึกว่าน่าจะเป็นหกสามแปดนะครับ เมื่อเช้านี้รู้สึกว่ามีด่วนดำน่าจะเป็นอัลสตอมสี่สองหนึ่งเจ็ดนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นหกสามหนึ่งหรืออะไรนะครับ โอเคหกสามแปดนะฮะบางวันมาเย็นบางวันมากลางคืน QSY ห้าสองศูนย์สาม สภาพอากาศก็ดูครึมๆนะฮะ